เรือเหรอครับ
รถครับรถ เป็นชุดใหญ่นะครับนี่ แบบนี้นะครับ วันนี้ไลฟ์2ช่องทางนะครับทั้ง Facebook ด้วยนะครับแล้วก็ TikTok ด้วยนะครับ ลำนี้ติดตั้งไปแล้ว กี่ปีวะ เกือบปีเนาะ8 เดือน ครับติดตั้งไปแล้ว8 เดือนนะครับ วันนี้มา service คันนี้วิ่งงานค่อนข้างเยอะไป เชียงใหม่มา4 รอบเชียงรายรอบนึง แล้วก็ อีกหลายๆงานนะที่แกวิ่งไปนะครับแล้วก็ วันนี้มา service มาเช็คระยะนะครับพรุ่งนี้จะไปแม่ฮ่องสอนต่อ โอ้โหงานเยอะจริงๆลำนี้นะครับ เยอะมาก อันนี้เป็น120นะ120สวัสดีครับผมทักทายทุกคนนะครับ ทักทายทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ นี่อยู่กับช่างนกร้อยแรงม้า
คนดู
นี่เจ้าของรถสวัสดีครับพี่เด่น
สวัสดีครับ
นี่ทั้ง ดูทั้ง TikTok อันนี้ TikTok ด้วยแล้วก็ ในเฟซด้วย สวัสดีพี่อนุชาด้วยนะครับ พี่เด่นเราติดมานานเนี่ย
8 เดือนแล้ว
8 เดือนกี่หมื่นโลได้
โอ้ นับไม่ไหวแล้วแหละขึ้นจะเหนือ
<laughs> ทั้งเหนือมีอะไรดีลูกพี่
ไม่รู้มีอะไรดีไปแต่เหนือ
ขาวไหม
อะ
อากาศเย็นไหม
เย็นข้าวด้วยทางเหนือ
<laughs> ไปบ่อยเหลือเกินต้องถามลูกพี่ผมลูกพี่ผมก็ชอบเหนือเหนือใช่ป่ะ
ตั้งแต่ใส่120นี้โดนเหนือตลอดยาวๆเลย
มีคนถามว่า มันวิ่งได้จริงเหรอพี่
วิ่งได้ครับ วิ่งได้เลยบอกได้เลยว่าวิ่งได้
วิ่งได้เนาะ เราวิ่งจริงใช่ไหม 120 120ไปทุกที่นะครับนี่120นะครับไม่ได้วิ่งเล่นๆนะมันใช้งานจริงนะครับ
วิ่งจริงเราไปทุกที่ เราไปเต็มลำด้วย
10 คนเงี้ยเลย
10 คน
10 คน 10 คนก็วิ่งได้นะครับ ที่มาเช็คนี่ก็ไม่ได้อะไรก็วิ่งดู
ไม่ได้เป็นไรก็วิ่งดูเลย
แต่มาเช็คระยะเพราะว่ามันน่า
เพราะว่ามันไกลแล้วมันไปไกลด้วยไง
8 เดือน 8 เดือนนี่ลุยงานอย่างเดียวเลย
เช็คก่อน งานเดียว
โอ้โหล้อดูล้อเนี่ยไม่น่าจะวิ่งงานได้นะ120คนสงสัยมันวิ่งงานยังไงวะ120พาไปเดินเปิดดูข้างในเดี๋ยวพาชมข้างใน นะครับทักทายครับผมนะครับพี่พา นุชิใช่ไหมเอ่ย ผมอ่านผิดไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวพา ชมด้านในนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับทาง TikTok ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาชม นะครับพาชมนะครับพาชม คันนี้ติดตั้งไว้ด้านบนนะครับ ติดตั้งเอาไว้ด้านบนนะครับนี่ แอร์ลิคอยู่ตรงนี้นะครับนี่ อยู่ตรงนี้นะครับ สวัสดีน้องต่อด้วย อยู่ด้านบนนะครับนี่อยู่ด้านบน อยู่ด้านบน รถวิ่งงานนะครับนี่เดี๋ยวจะไปไหนนะพี่เด่นพรุ่งนี้ไปไหนนะ
แม่ฮ่องสอน
แม่ฮ่องสอน
ขึ้นแม่ฮ่องสอน
กี่วันเอ่ย
3 วัน
3 วันโอ้โห แม่ฮ่องสอน3 วันนะครับนี่ดูรถ ดูภายในนะครับนี่ นะครับภายในเบาะ 9นะครับ น่านั่งมากเลยนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเช่าเหมารถก็ติดต่อพี่เด่นได้เลยนะครับนี่ ภายใน V เขาเรียก V เต็มนะครับแบบนี้เรียก V เต็ม นะครับ โอ้โห accessory ค่อนข้างเยอะลำนี้ นะครับนี่ accessory ค่อนข้างเยอะ นะครับ พวงมาลัยจัดเต็มด้วย multifunction สวยครับสวยลำนี้นะครับ ถุงลมมาอยู่นี่นะครับถุงลมอยู่นี่ ถุงลมอยู่นี่นะครับใช้งานได้จริงนะครับนี่อยู่บนรถเนี่ย พอไว้บนรถนี่ก็จะ service ง่ายนะครับอันนี้เป็นชุดหน้านะครับชุดแอลิกชุดหน้านะครับชุดด้านหน้า นะครับทักทายทุกคนด้วยนะครับฝากกด แชร์ให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับเสี่ยไอร้านอยู่ที่ไหนร้านอยู่นิคมบางปูครับผม นะครับ ทักทายทางช่องทาง TikTok ด้วยนะครับวันนี้พา ผมไลฟ์สองช่องก็จะงงๆหน่อยหนึ่ง <laughs> ไลฟ์สองจอคนเดียวไลฟ์สองจอนะครับก็จะงงๆหน่อยหนึ่ง ฝากติดตามทางช่องทาง YouTube แล้วก็TikTok ด้วยนะครับมีสองช่องทาง TikTok ก็จะช่องนี้นะครับ TikTok นะครับในช่องนี้นะครับ ทางช่องทาง TikTok นะครับแล้วก็ Facebook นะครับ ร้านอยู่นิคมบางปูนะครับอยู่นิคมบางปูนะครับสมุทรปราการ นะครับก็ เข้ามารับ ชมได้มาปรึกษาหารือได้ว่าจะทำในแนวทางไหนดีนะครับ เมื่อเช้ามันก็มีมาอยู่ คันหนึ่งนะครับ มาสอบถามก่อนนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ตั้มนะครับ สวัสดีพี่ตั้มด้วย ครับฝาก ทักทายทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พาชม นะครับพาชม ช่วงล่างถุงลมนะครับ อันนี้เป็นล้อ20นะครับล้อ20ล้อ20เห็นไหมครับล้อ20ล้อ20นะครับ พี่เด่นกดรีโมทให้หน่อย
ยกใช่ไหม
กดยก เดี๋ยวดูการทำงานนะครับดูการทำงาน พี่เด่นยกลม รีโมทอยู่นู่นเหรอ นี่พอยกพอเปิดลมขึ้นไปเนี่ย ลมดันแกนนะได้แกนมันดันน้ำมัน นะครับดันน้ำมันปุ๊บ มันก็จะมายก ตรงเนี้ยให้สูงขึ้นนะครับเอาไปเด่นทิ้ง นะครับ แล้วกดลมออก กดลมออกน้ำมันจากกระบอกหน้าก็กลับมานี่ปุ๊บ นะครับก็ ถุงลมก็ถีบลงไปเนี่ยน้ำมันก็จะกลับคืนมานะครับอันนี้เป็นหลักการทำงานของระบบ แอริกนะครับ พาชม ดูไปด้วยกันนะครับ เนี่ยติดต่อสอบถามได้เลยนะครับท่านใดจะเหมารถ นะครับรถตู้สวยๆแบบนี้นะครับ นี่พรุ่งนี้จะไปแม่ฮ่องสอนนะครับ เตี้ยๆเลยเนี่ยเตี้ยๆนะครับเตี้ยๆเลยเนี่ย ป๊าบ อ๋อลืมชาร์จแบตว่ะ นี่นะครับ โอ้ไฟท้าย ตัวแผงเลย พี่เด่นเปิดไฟหรี่ดิ เปิดสเต็ปก่อนเปิดสเต็ปก่อน ไฟท้ายตัวแผง นี่เหล็กแกน เปิดไฟมากับไฟหรี่พี่ นี่ตัวแผง ใครอยากได้ที่ร้านมีจำหน่ายนะครับ ไปดูช่วงล่างกันหน่อยนะครับมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> โอ้แต่งสวยครับลำนี้แต่งสวย นะครับ พี่เดินเปิดข้างหลังนี่มีอะไรให้ชมบ้างข้างหลังเนี่ย
โอ้ลบหมดเลยข้างล่างไงยังไม่ได้เอาออก
มันไม่ได้เก็บเหรอ อ๋อ นี่ นะครับ นั่งสบายนะครับนั่งสบายนะครับเบาะนุ่มๆนะครับ เบาะนุ่มๆท่านใดอยาก เหมารถ ไปเที่ยวนะครับติดต่อได้เลยนะครับ เรามีบริการทุก รูปแบบนะครับ ช่วงล่างถุงลมนะครับ นั่งสบาย นะครับนี่ เห็นเตี้ยๆอย่างนี้วิ่งงานได้นะครับนุ่มด้วยนะครับ อย่างนี้วิ่งได้นะครับวิ่งได้ วิ่งงานได้เลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังติดตั้งอยู่หนึ่งคันนะครับ นี่พี่ช่างกำลังประกอบชุดถุงลมอยู่นะครับเป็นชุด2วาล์วนะครับ กำลังประกอบ <laughs> พี่หน่อยบอกคันนี้วิ่งทั่วโลก <laughs> สายลุยจริงๆ กำลังติดตั้งอยู่หนึ่งคันนะครับเนี่ยลำนี้นะครับนี่ถุงลมขึ้นไปแล้ว นะครับถุงลมขึ้นไปแล้วนะครับขึ้นไปแล้ว ถุงลมขึ้นไปแล้วแล้วก็เดี๋ยว รอชุด ปั๊มลมถังลมกำลังจะตามขึ้นไปนะครับนี่กำลังประกอบอยู่นะครับ น้องต่อบอกมาเช้าเที่ยงเสร็จเย็นรับรถกลับแน่นอนครับนี่ เสร็จแน่นอนนะครับเย็นรับรถกลับได้เลย
ช่างใหญ่มาด้วยไว้
วันนี้ช่างใหญ่มาด้วยเฮ้ยลูกพี่ทำไมมึงไปทำไฮไลท์สีผมมาเหรอ
ใช่ไฮไลท์สีขาว
เหรอ
ไม่เคย
ที่ไหน
อยากลองเนี่ย
ยังไม่มีหรอก
อันนี้ไฮไลท์ธรรมชาติ
เหรอ
ไม่เสียตังค์
<laughs> ดีใช่ไหมมันดีใช่ไหม
ดี ดีดีดี เขาได้รู้ว่าเราอายุเยอะ
คิดนานยังเนี่ย
เนี่ยจอนึกว่าโทรทัศน์
มันใหญ่ดีใช่ไหมTikTok ไม่เคยไลฟ์เท่าไหร่เว้ย
มีคนเข้าดูไหม
มี
ต้องแท็กด้วยปะ
แท็กไม่เป็น มันไม่เคยลองไลฟ์ดู
เขาต้องเชิญ
เชิญถ้าเข้ากล้องไง
เอากล้อง
มันก็ดูดิมีสาวๆว่าเชิญเข้ากล้องเนี่ย
เงียบเลยอ่ะ ขาวด้วย
<laughs> หาเรื่องกับเราอ่ะ ทักทายทั้ง30ท่านด้วยนะครับ วันเดียวเสร็จไหมครับวันเดียวเสร็จครับผมถ้าเป็นชุดนี้วันเดียวเสร็จเลยครับนี่ นะครับ ชุดนี้วันเดียวเสร็จเลยนะครับนี่ชุดนี้วันเดียวเสร็จเลยนะครับนี่ หนึ่งปั๊มหนึ่งถังนะครับปั๊มใหญ่นะครับถังสแตนเลส นะครับ ถังสแตนเลสมีฟิวส์ ตัดไฟ นะครับ ชุดนี้จะมีวาล์ว ไอ้นี่ด้วยนะครับแบบ2วาล์วราคาเท่าไหร่ แบบ2วาล์วราคา 28,000 ครับผมนะครับเซตนี้ราคา 28,000 นะครับเนี่ย 28,000หน้าถ้าหน้าหลังจะไปเริ่มที่ 70,000 ครับผม ถ้าหน้าหลังจะเป็นแอริกนะครับถ้าหน้าหลังข้างหน้าจะเป็นแบบคันนี้นะครับ นี่ เป็นแบบคันนี้นะครับ จะเป็นแอริกแบบนี้นะครับ แต่ว่าติดตั้งใต้ท้องนะถ้าติดตั้งบนรถก็จะมี ค่าคอนโซลนะครับกับค่า เอากล่องไปชุบเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ นะครับนี่เป็นเซตข้างหน้านะครับข้างหน้าจะเป็นแอริกแบบนี้นะครับ แต่ว่าจะติดตั้งใต้ท้องนะท่านใดอยากติดตั้งบนรถก็ มีค่า คอนโซลเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แต่หลักๆก็จะอยู่ใต้ท้องนะครับ มีคอนโซลแบบนี้นะครับถ้าจะติดตั้งบนรถนะ ครับ หลัง5วาล์วหลังวันเดียวเสร็จไหมครับพี่ เสร็จครับเสร็จครับแต่มืดหน่อย นะครับพี่หน่อยมืดมืดเลยแหละเพราะว่าระบบค่อนข้างเยอะนะครับ ระบบค่อนข้างเยอะน่าจะมืดเลยนะครับ เสร็จเหมือนกันครับ เสร็จเหมือนกันวันเดียวก็เสร็จนะครับแต่ว่า จะช้าหน่อยนึงเพราะว่าระบบมันจะเยอะกว่าชุด2วาล์วนะครับ
ครับผมคุณอั๋นนะครับ อ้าวครับคุณอั๋นที่ฟังอยู่แถวไหน
คันนี้ก็ กำลัง ดำเนินการนะครับดำเนินการติดตั้งอยู่นะครับ
แหลมฉบังนะ การจราจรเป็นยังไงบ้างครับลูกพี่ตอนนี้
ทีแรกลูกค้าเอาอะไรนะเติมลม
ทีแรก จะเอาเติมลม
อ๋อฮะ อุ้ยแต่ฟังเสียง
พอมาถึงเปลี่ยนใจ
ดูดังมากเลยนะครับ
ทำไม่ทันเลย
<laughs> ทำไม่ทันเลยตอนนี้
ไม่ได้เตรียมไว้
ว่า
เปิดแอร์เหรอครับผม
ได้นั่งหนองน้ำตาเรียกกันเรียบร้อยใครได้
อ้าวเหมือน
<laughs>
ครับคุณอั๋น
เรียกทุกราย
นางน้องน้ำตาลโดนแน่พี่
อ้าวแล้วครับผม
น้องน้ำตาลมาจอดตากแดดอยู่นู่น
ตอนนี้กำลังเดินทางอยู่นะครับ
สวัสดีพี่ชาด้วยนะครับสวัสดีตอนบ่ายครับช่างนายนะครับพี่ชา
ครับฝนตกไหมตอนนี้ แต่ยังไม่ตกนะ อ้าวได้เลยครับพี่อั๋นครับวันนี้ลูกพี่อยากฟังเพลง
หนึ่งปั๊ม หนึ่งปั๊มสองวาล์ว
ซึมเหล้าจากลำเพลินนะ
นะครับสองวาล์ว
ครับผมแหมวันนี้หล่อมาเลยนะครับวันนี้พี่อั๋นอยากจะมอบเพลงนี้ให้ใครดีครับ
เมื่อกี้ไปเอาของมาเนี่ย พี่เด่นคิดว่าเนี่ยไอ้ถุงเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่
อ้าวได้เลยครับยังไงก็เดินทางปลอดภัยนะครับพวกพี่
ฮะ
เป็นหมื่นเลยทุกเนี้ย
ครับผม
<laughs> เอาพี่เด่นลองยกดิยก
สวัสดีครับ
เนี่ยไหม หมื่นอัพเลยเนี่ยดูตรงเลย
หมื่นอัพ
เดียว
<laughs> บินอยู่ไหนวะพี่เห็นบินไหม
เก็บแล้ว
บินเก็บไปแล้วนะ10,000 กว่าบาทอะแค่เนี้ย
นี่แหละขายของดีก็อย่างนี้แหละ
ขอบคุณกาแฟพร้อมนะครับ 350 มิลลิลิตรขวดใหม่มีกรดอะมิโนจำเป็นโอเมก้า 369 อร่อยเต็มขวด
ชุด2 วาล์วใช้สายลมแบบไหน จะเป็นสายไนลอนครับพี่นะครับชุด2 วาล์วเป็นสายไนลอนแต่ว่า เราก็สามารถเพิ่มเติมเป็นสาย ไฮดรอลิกได้นะครับจะเพิ่มเติมเป็นสายไฮดรอลิกก็ได้นะครับสามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ใช้สายลมตรงนี้ไปไหนหมดวะ เห็นสายลมไหม ม้วนๆอยู่เมื่อกี้ไปไหนวะ จะเป็นสายไนลอนนะครับเป็นสายไนลอน เดี๋ยวหาสายก่อน เดี๋ยวผมหาสายให้ดูก่อนแป๊บนึง เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว นี่ จะเป็นสายไนลอนแบบนี้นะครับสายไนลอนเนี่ยก็จะมีความ ทนทานมากกว่าสายลม ปกติทั่วไปนะครับ เนี่ย มันสามารถ ทนแรงดันได้
แต่คือทางนี้มันจะ
700
สั้น แต่มันไม่ได้
PSI เห็นไหม710 PSI เนี่ย
ไต่แต่โค้งสั้น
นะครับ maximum
ขวาซ้าย
710 PSI นะครับ จะทนมากกว่า สายลมแบบนี้นะครับ เนี่ย สายลมแบบนี้จะมีอันนี้เป็นสายลมปกติทั่วไปนะครับแต่ว่าสายแบบเนี้ย จะทนแรงดันได้มากกว่านะครับเพราะว่าเป็นสายไนลอน นะครับแต่ถ้าจะทนมากกว่านี้ก็ต้องเป็นสาย ไฮดรอลิกแบบนี้นะครับ นี่ถ้าสายไฮดรอลิกแบบนี้ก็ แรงดันมันหายห่วงเลยเนี่ย นะครับ
โมผมมารับโมถามว่าไปดอยไหนเอ่ย ไปดอยแม่ฟ้าหลวง
225 บาร์ก็ประมาณ 3,000 PSI นะครับ
ผมมาดอยแม่ฟ้าหลวง ก็คือดอยตุงอะ
3,200 PSI นะโดยประมาณนะครับ
คือดอยตุง
ถ้าสายไฮดรอลิกก็จะแพงหน่อยนะครับแต่ว่า
ขึ้นไปบนยอดดอย
การใช้งานทีเดียวก็
ถ้าจะต่อรถ
ยาวๆนะครับคุ้มกว่านะครับ
ไป
คุ้มกว่านะครับถ้าเป็นสายไฮดรอลิกก็จบเลย
ผมบอกไป
แต่ว่าค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มขึ้นมาพอสมควรนะครับ แต่ว่าทุกชุดสามารถเพิ่มสายได้นะครับเพิ่มเป็นสายไฮดรอลิกได้นะครับ
ป่าตามเอา ดอยแม่ล้อม
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่เมย์ด้วย
ป้ายที่คุณหลง
นะครับ FC จากขอนแก่นครับผม นะครับ อ่ะ แบตผมมันจะหมดแล้วก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม นะครับอันนี้มา service ผมก็จะ
คือคุณห้ารถเลยพายคนลงแล้วผมไม่เอา ผมลง
อัพให้ชมนะครับว่าเฮ้ยคันนี้มา service นะวิ่งงานด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้ชมทุกคันนะครับว่า
ต้องคนเลย
บอกว่า คุณค่าคุณค่า
ใช้งานเป็นยังไง ใช้แล้วจะไม่ service เลยได้ไหมอะไรเงี้ยมันมีทุก
พี่ขนาดเรา
กรณีนะครับจะพยายาม เอาข้อมูลมานำเสนอให้ครบ
ใช่
นะครับ นี่ ชุด2วาล์วสายไฮดรอลิกงบเท่าไหร่สามารถเพิ่มเติมได้ไหมได้ครับนะครับชุด2วาล์วสายไฮดรอลิกก็ เดี๋ยวมาคุยกันครับนะครับ ว่างบเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาคุยกันก็เพิ่มหลักพันนะครับ เพิ่มมาหลักพันนะครับ แต่ทักมาถามหลังไมค์ก็ได้ครับพี่ประกิตนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดไว้ให้นะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ไปก่อนดีกว่า แบตหมดนะครับ จะไลฟ์ก็ไม่ได้ตั้งใจจะไลฟ์มัน ปุ๊บปั๊บก็ไลฟ์เลยนะครับไม่ได้ชาร์จแบต <laughs> โอเคไปแล้ว บ๊ายบาย